ไอ้ที่ยิงมาเราไม่รู้เลยว่ามันถูกหรือเปล่าถูกหรือผิด เราก็ยิงไปก่อน เพราะว่าอยากได้ลูกค้าอยากหา connection อยากให้ลูกค้าเข้ามาซื้อของร้านเรา ค่ะ ชื่อกนิกนันท์จรูนพรภักดีนะคะ ปัจจุบันทำอยู่บริษัทเรียลทูแบนค่ะ เป็น GM อยู่ค่ะ ไอเราอ่ะเคยยิง ad มาก่อน เพราะว่าก่อนหน้านี้ทำเกี่ยวกับร้านแบรนด์เนมมาอยู่แล้ว แล้วก็ ไอที่ยิงมาเราไม่รู้เลยว่ามันถูกหรือเปล่าถูกหรือผิด เราก็ยิงไปก่อน เพราะว่าอยากได้ลูกค้าอยากหา connection อยากให้ลูกค้าเข้ามาซื้อของร้านเรา แต่พอวันนี้ค่ะได้มาเรียนกับโค้ชคิมแล้ว มีความรู้สึกว่า ทุกอาทิตย์ทุก week ได้ประโยชน์แล้วปรับนำไปใช้กับการยิง ad ของเราได้ดีมากเลย ไม่ว่าจะเป็น ต้องบอกก่อนว่าเราต้องหา audience ก่อนเกี่ยวกับเรื่อง ปัจจุบันเนี้ยเขาชอบอะไรกัน ก็คือปัญหาของแต่ละคนน่ะเขามีปัญหาอะไรกันในการที่จะเข้ามาหาร้านเราในการที่จะเข้ามาซื้อของของเราเราควรต้องทำยังไงบ้าง อันดับหนึ่งที่โค้ชสอนก็เลย ต้องหา audience ให้ตรงจุดคุณเหมือนมันเปิดโลกกว้างมากบอกเลย